พอดอกออกมากำลังเป็นเป็นหัวไม้ขีดฮะฝนมันก็เยอะอากาศก็ปิดด้วยยอดก็มาคือร่วงร่วงเนี่ยผมมองใต้ดินใต้ใต้ต้นเนี่ยคือเต็มหมดเลย
ค่ะ
ดอกฮะยาที่ผมเคยใช้อยู่อ่ะก็เอาไม่อยู่ฮะ ไม่ไม่ไม่รู้จะไปทางไหนแล้วผมก็เล่นโทรศัพท์ผมก็ search ดูในในโทรศัพท์ มีมีบริษัทของยูนิไลฟ์เด้งขึ้นมาปุ๊บอ่ะผมก็เลยเลยเลยลงกดกดกดเข้าไปอ่านดูฮะมีเบอร์โทรของของศูนย์หาดยายฮะ
ค่ะ
โดยที่ผมไม่เคยรู้จักเขา ผมก็ ผมก็ไปวันนั้นเลยพอไปเจอศูนย์เขาก็เอาปุ๋ยเอายามาให้ผมใช้ประมาณ ใช้แล้วประมาณสักสองสามวันนี้ฮะ คือหยุด หยุดเลยฮะสามประมาณสามวัน จริงๆแล้วระยะทางนี้ไม่ใช่ใกล้ๆนะครับจากจุดที่ผมอยู่เนี่ย กับหาดยายเนี่ยจะอยู่เกือบร้อยโลฮะ โดยที่ผมข้ามข้ามร้านขายยาไปไม่รู้กี่สิบร้านเงี้ย หลังจากที่ว่า หมดปัญหาแล้วทีนี้ผมมามาตัดทุเรียนมารับผลผลิตทุเรียนแล้วก็ สามสิบห้าต้นตอนนี้ผมทำอยู่อะ
ค่ะ
ผมตีเป็นเงินเลยนะฮะ
ค่ะ
ได้ได้หกแสนครับสามสิบห้าต้น
อืมสามสิบห้า ต้นได้ หกแสน ตอนนั้นต้นก็แค่
ครับ
ห้า ปี
ห้าปีฮะ
ห้า ปีนะคะท่านผู้ชม
ห้าปีตอนนี้ผมก็อยู่ในใจผมนะผมก็ตามเลย
ค่ะ
ตัดสินใจใช้เต็มสูตร
ค่ะ
อ่าตั้งแต่นั้นมาพอพอใช้เต็มสูตรมาก็ประมาณหนึ่งปี
ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ตำบลหงเจริญ อำเภอท่าแซะ จังหวัดชุมพรค่ะ ในการทำสวนทุเรียนนะคะท่านผู้ชม มันก็มีภาวะปัจจัยหลาย ๆ อย่างเข้ามาเป็นผลกระทบต่อในสวนของเรานะคะ บางท่านก็แก้ไขปัญหาด้วยตัวเองได้ บางท่านก็แก้ไขปัญหาด้วยตัวเองไม่ได้ ต้องเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับหน่วยงานต่างๆ หรือว่ากลุ่มเพื่อนๆชาวสวนด้วยกันนะคะสำหรับเกษตรกรท่านนี้นะคะ เขาก็เคยประสบปัญหาในสวนเหมือนกันค่ะ แต่ว่าในโลกปัจจุบันนะคะ ในการค้นหาความรู้ในการแก้ไขสวนทุเรียนเนี่ย เราก็จะมีการใช้พวกอินเทอร์เน็ตกันเป็นสำคัญนะคะ แล้วพี่เขานะคะก็เข้ามาค้นนะคะ วิธีการแก้ไขดอกทุเรียนร่วงในอินเทอร์เน็ตเหมือนกันค่ะ แล้วก็มาพบกับยูนิไลฟ์นะคะ เดี๋ยววันนี้ค่ะ เราจะพาไปพบกับเจ้าของสวนนะคะ ลองไปคุยกับเขาดูค่ะ ว่าหลังจากที่ค้นหายูนิไลฟ์ในอินเทอร์เน็ต เจอแล้วยูนิไลฟ์เข้ามาแก้ปัญหาที่สวนได้ยังไงค่ะ ตามมาเลยนะคะ มาเจอเจ้าของสวนแล้วค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผมชาตรีศรีเนตรครับ
ค่ะ
อ่าอยู่เขตหงเจริญนะครับ อำเภอท่าแซะ จังหวัดชุมพรของเรานะครับ
พี่ชาตรีคะ ตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ล่ะคะ
เดินดูดอกดอกทุเรียนฮะดอกทุเรียนกำลังออกครับกำลังเป็นไข่ปลาฮะเต็มฮะเต็มต้นเลยครับ
ค่ะ ทุเรียนสวนนี้นะคะท่านผู้ชม ดอกก็กำลังออกยอดก็กำลังมานะคะ แต่ว่าไม่มีปัญหาใช่ไหมสำหรับพี่ชาตรี
ไม่ไม่มีปัญหาก็คือว่า ฝ่ายที่เขาแนะนำเขาว่าพี่ปล่อยให้ออกมาเลยยอดคือจะไม่มีปัญหาครับเขามีตัวแก้อยู่ครับ
ค่ะ ก่อนอื่นนะคะท่านผู้ชมเราอยากจะให้พี่ชาตรีนะคะ เล่าตั้งแต่วิธีการเตรียมต้นเลยนะคะ เพราะว่าทุเรียนจะออกดอกได้ดีเนี่ยนะคะ มันต้องเตรียมตั้งแต่ระบบรากระบบต้นนะคะ มาดูวิธีการของพี่ชาตรีกันค่ะว่าทำยังไงบ้างคะ
ก็คือเบื้องต้นนะครับอันดับแรกก็คือเราหาผลิตภัณฑ์ที่ฟื้นต้นแล้วก็ฟื้นฟื้นราก
ค่ะ
ระบบระบบทางดินด้วยนะครับเป็นสูตรของเขาก็
อัน อันนี้ก็คือเราก็จะเริ่มหลังเก็บเกี่ยว
ใช่ใช่ครับก็คือมีนิโอไฟแล้วก็ยูโอนิกสองตัวนี้ครับ
ค่ะ แล้วก็พ่นรอบโคนเขาเรียกว่าลาดลาดลงดินน่ะเนาะประมาณต้นละห้าลิตร
ลาดลงดิน ห้าลิตรถึงหกลิตรครับ
ค่ะ น้อยมากเลยค่ะ
ครับ ครับเดือนแรกก็คือฉีดสองหนครับ
เอ่อเดือนแรกใช้ติดต่อกันสองครั้งก่อนก็ทุกๆสิบห้าวันค่ะ
ครับ ใช่ครับ ครับ
แล้วหลังจากนั้นก็เว้นไป
เว้นไปสองเดือน
เว้นไปสองเดือน
ครับแล้วก็ไปฉีดอีกเดือนอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
เดือนที่สาม
เรามีการใส่ปุ๋ยหรือว่าฉีดพ่นทางใบเสริมยังไงบ้างคะ
ก็หลังจากเราเราเราฉีดพ่นทางดินแล้วนะครับเราก็ใส่ปุ๋ยสูตรสามสิบเก้าหกครับต้นนี้ผมจะใช้อยู่ประมาณสักครึ่งโลครับแปดกำมือครับ ผมจะหว่านรอบโคนเนี่ย
อืม ทีนี้อัตราการใช้นะคะท่านผู้ชมก็อาจจะมีมากบ้างน้อยบ้างก็ขึ้นอยู่กับว่าขนาดของต้น
ใช่ ต้น ใช่
ค่ะ แต่ว่าอยากจะให้เทียบให้ฟังนิดนึงว่าถ้าเป็นการใส่ปุ๋ยเดิมๆสมัยก่อนนะคะเขาบอกว่าใช้ปุ๋ยเยอะมากของพี่ชาตรีเยอะขนาดไหนคะ
โอ้โหเมื่อก่อนเนี่ยผมก่อนที่ผมยังไม่รู้จักของยูนิไลฟ์นะครับผมใช้เคมีทั่วไปก็อยู่ประมาณต้นนี้ประมาณโลครึ่ง
หนึ่งกิโลครึ่ง
ครับ
<laughs> แล้วลดมาเหลือห้าร้อยกรัม
เหลือห้าร้อยครับ
เอางี้ งั้นถามความรู้สึกก่อนเลยในช่วงแรกๆค่ะที่ทำใจยากไหมในการที่จะลดการใช้ปุ๋ยลงแบบเขาเรียกว่า
อืม
หนึ่งในสามเลยอะค่ะ
ใช่
ค่ะ
ผมก็ทำใจไม่ได้เหลือมันเหลือน้อยจังอะไรเงี้ยนะผมก็ทีนี้ผมเริ่มเริ่มไปใช้กับทุเรียนเล็กก่อน พอทุเรียนเล็กใช้ไปประมาณเนี่ยทุเรียนเล็กประมาณปีปีกว่าเนี่ยผมใช้แค่สองกำมือ
ค่ะ
ทีนี้มันตอบ ผมประมาณสักห้าวันเนี่ยมันตอบโจทย์แหละเดินยอด ผมก็เออผมก็แปลกใจแล้วนะว่ามันทำไมเดินยอดเร็ว
ค่ะ
แล้วทีนี้พอมันได้ผลแล้วผมก็มาลองทุเรียนทุเรียนใหญ่ครับ
ค่ะ
ก็อย่างเงี้ยครับออกมาดีฮะยอดจะเดินเดินเดินดีแล้วก็เดินไม่หยุดครับ
อืม ค่ะ
ช่วงช่วงฟื้นต้นนะฮะ
ประกอบกับการใช้ชุดเรียกรากด้วยนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวจะบอกว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าไม่เรียกรากเนี่ยใส่ปุ๋ยไปเนี่ยโอกาสที่มันจะเกิดประโยชน์มันจะน้อยกว่าเนาะเพราะว่ามันไม่มีรากมากินอาหาร
น้อยครับ ใช้เราต้องดึงรากก่อนครับ
ทีนี้แล้วการเสริมอาหารทางใบล่ะคะ
คือของเขาจะมีครบหมดเลยครับผมก็ใช้ตามตามที่ทางศูนย์เขาแนะนำมา
อย่างในช่วงฤดูที่ผ่านมาค่ะฝนในพื้นที่นี้ค่ะเริ่มมาในช่วงที่พี่ทำทำทุเรียนระยะไหนคะ
ระหว่างที่ว่าเราลงสารไปแล้วนะครับ ภายในสี่อ่าสามสิบวันถึงสี่สิบวันน่ะอยู่ในช่วงฝนอยู่ฝนลงมาเยอะๆหนักๆก็คืออ่าการสะสมอาหารของเขาการสงเคราะห์แสงเขาก็ไม่ได้อะไรนี้ฮะ
ค่ะ
มันก็จะเกิดปัญหาเรื่องการสร้างตาดอก แล้วทีนี้ฝนเยอะๆมากขึ้นก็จะเกิดอ่าแทงยอด
ค่ะ
แทงยอดทีเนี้ยอาหารก็จะไปที่ยอดแล้วก็ไม่ไม่ไม่มาที่ตาดอก
แล้วอย่างเมื่อกี้พี่บอกว่าของพี่มีสูตรฝ่าฝน อ่า ในการสะสมอาหารฝ่าฝนแบบนี้คือยังไงคะ ลองเล่าให้ท่านผู้ชมฟังนิดนึง
อ๋อครับก็คืออ่าอย่างนี้มันก็คือใช้อาหารครับใช้อาหารฉีดฉีดครับฉีดสะสมไปเรื่อยๆครับแต่อย่างอย่างที่เห็นเนี่ยก็คือเขาออกผ่ามาเลยครับครึ่งแรงมาสองวัน
อืม ถึงแม้ว่าจะมีฝนมาก็ตามแต่ว่าเนื่องจากด้วยการที่เราเตรียมต้นดี
ครับ
ก็เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ในการสะสมอาหารที่เหมาะสมนะคะก็จะออกดอกฝ่าฝนมาแบบนี้เลยนะคะ
ใช่ ครับ ครับ ใช่ครับ
ค่ะ ท่านผู้ชมไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเขาเรียกว่าชุดอะมิโนซีรีส์ก็คือเป็นสารอาหารทางด่วนค่ะ ไม่ว่าจะในสภาพเขาเรียกว่าฟ้าปิดนะคะ หรือว่าใบสังเคราะห์แสงไม่ได้อย่างนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใช้ผลิตภัณฑ์ชุดนี้เขาเรียกว่าจะมีสารเปิดปากใบเนี่ยทำให้พืชเนี่ยได้รับอาหาร
ครับ
เขาเรียกว่าพอพี่ชาตรีมีจังหวะนิดนึงอ่าออกมาพ่นสารเนี่ยฉีดพ่นปุ๊บนะคะ แล้วก็กินได้ทันทีเลยนะคะเพราะฉะนั้นการสะสมอาหารก็จะดีแบบนี้นะคะ
ครับ
แล้วก็จะทำให้ทุเรียนเนี่ยออกดอกค่ะเอ่อแล้วการใส่ปุ๋ยทางดินในช่วงนั้นนะคะ
ครับ
สะสมอาหารนี่เราต้องใช้สูตรไหนคะ
ก็ใช้เก้าเก้ายี่สิบเก้าครับเป็นเป็นกระสอบเหลือง
ค่ะ
ครับ อ่าคือว่าเราจะใส่ให้เยอะหน่อย
ค่ะ
คือต้นเนี้ยประมาณโลครึ่งครับปกติใช้ครึ่งโล
อืม ค่ะ
ทีนี้เราเรามาเพิ่มเป็นโลครึ่งการสะสมอาหารให้มันเยอะๆ
ค่ะ
เพื่อเพื่อเพื่อไม่ให้มันพลาดนะครับเก้าเก้ายี่สิบเก้าเนี่ยคือเขาอาหารเขาจะอ่าส่วนมากเขาจะอ่าไปทาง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 ดอกมากครับจะบำรุงดอก
เราดูปัจจัยเรื่องยอดด้วยใช่ไหมคะ
คุมยอดได้ด้วยครับคือเขาจะจะ save เรื่องอ่าไนโตรเจนครับ
ค่ะ ก็อย่างที่ทราบๆกันนะคะ
ครับ
ในเรื่องของการสะสมอาหารของต้นทุเรียนนะคะ มันมีปัจจัยเรื่องเขาเรียกว่า ซี เอ็น ratio เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ อย่างในช่วงฝนตกเนี่ย ไนโตรเจนจะมาจากทั้งน้ำเนี่ยเยอะนะคะก็จะทำให้เกิดการออกยอด
ครับ
แต่การใส่ปุ๋ย เก้าเก้ายี่สิบเก้า เข้าไปเนี่ย มันจะไปช่วยในเรื่องของการปรับสัดส่วนของ ซี เอ็น ratio นะคะ ทำให้ธาตุอาหารเนี่ยมันเหมาะสมในการที่จะกระตุ้นให้เกิดตาดอกนะคะท่านผู้ชมอย่างที่เราเห็นตอนนี้คือเราเห็นแล้วเรารู้สึกยังไงคะเนี่ยมันมันคือมันทั้งกิ่งเลยเนี่ย
ก็ ก็คือ คือถ้าว่าออกมาลักษณะก็คือความอ่าลักษณะนี้เราเป็นความหวังของเราแล้วครับมาแล้วดอกเราเอาลงเรามาแล้วอย่างเงี้ยอะไรเงี้ยก็คือเป็นเงินได้แล้วครับตรงนี้ไม่มีนะครับในเขตบ้านผมนี่ไม่มีมีสวนนี้สวนเดียวที่ว่าอ่าสภาพจะต่างเขาก็คือหนึ่งลำต้นสองในเรื่องใบเขาจะใหญ่แล้วเขาก็หนาด้วยครับ
อืม
เขาจะสะสะสมอาหารได้ดี
ค่ะ
ครับออกมาตามใต้ท้องกิ่งมาเกือบทั้งกิ่งครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะคะท่านผู้ชม นอกจากจะออกดอกเยอะแล้วนะคะ ก็ยังเป็นลักษณะการออกดอกท้องกิ่ง ซึ่งเป็นเขาเรียกว่าจุดที่เกษตรกรนะชอบ ถ้าไปออกดอกทางปลายกิ่งเนี่ยเกษตรกรจะไม่ชอบใช่ไหมคะ
ครับครับ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราลองไปดูต้นอื่นกันค่ะ ว่าต้นอื่นเขาจะออกเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวให้พี่ชาตรีพาไปชมเลยค่ะ
ครับ
ส่วนที่เราอยู่ตรงนี้ค่ะมีพื้นที่เออมีจำนวนต้นประมาณกี่ต้นเหรอคะพี่
ตรงนี้อยู่ประมาณร้อยต้นครับ
หนึ่งร้อยต้นอายุหกปี
ประมาณร้อยต้น เมื่อก่อนนี้เขาเขาต้นเล็กมากครับต้นนี้ พอมา อ่า ปีที่สองทีที่สองที่ผมเข้ามาเนี่ยเขาจะมารู้จักของยูนิไลฟ์นี่ครับ คือเขาจะจะเบ่งแล้วก็ลำต้นจะใหญ่
เอ่อเปลือกต้นเนี่ยแตกลายนี่ก็คือการขยายของต้นนะนะคะท่านผู้ชม
ใช่ครับ
นี่กิ่งนี้นี่ถูกใจมากเลยเจ้าของปลื้มเลยนะคะเนี่ยเพราะว่า
ครับ ก็คือออกใต้ท้องกิ่งครับ
ตาออก ใช่ค่ะ ท่านผู้ชมคะ ตรงนี้เลยค่ะไฮไลท์ของยูนิไลฟ์นะคะอยากจะให้ดูค่ะไส้เดือนค่ะเพราะว่าขุยไส้เดือนเต็มสวนเลยนะคะนี่ตอนนี้พี่ชาทีกำลัง พาเด็กๆออกมาให้ดูนะคะพิสูจน์เลยว่าสภาพดินเนี่ยในสวนเนี่ยร่วนซุยขึ้นนะคะฟื้นฟูขึ้นนะคะจนทำให้มีพวกนี้ค่ะไส้เดือนเนี่ยขึ้นมาเยอะมากนะคะ ก่อนที่มาสวนใหม่ๆค่ะพี่แข็งระดับไหนเล่าก่อน
โอ้โหดูไม่ได้ครับ เดินเดินเนี่ยฮะดินดินแข็งอะ ไม่ไม่นุ่มอย่างนี้ครับ แต่ทุกวันนี้โอ้โหเดินไปไงก็ไอเดือนก็เยอะครับ ดูฮะไม่ต้องใช้จอบครับ <laughs> ใช้นิ้วคุ้ยได้เลย
ใช้นิ้วคุ้ยนะคะ
<laughs>
นี่ก็คือผลของการใช้ชุดเรียกรากควบคู่กับปุ๋ยยูโอนิกนะคะ
ครับ
แล้วก็ดีทั้งดินดีทั้งรากแล้วก็ดีทั้งสภาพแวดล้อมนะคะอย่างที่เราเห็นก็คือน้องๆไส้เดือนนี่ก็มากันเยอะเลยนะคะ ตรงจุดนี้เราอาจจะไม่เห็นรากของเขานะคะท่านผู้ชมเนื่องจากว่าเป็นทุเรียนที่ทำสารนะคะในช่วงนี้ก็ยังจะไม่เห็นระบบรากชัดเจนมากเพราะว่าเพิ่งเอ่อเพิ่งเขาเรียกว่าผ่านช่วงลงสารไปไม่นานนะคะ
ครับครับ
แต่สิ่งที่เราเห็นแน่นอนก็คือยอดนะคะ ถ้าไม่รากไม่ดีจริงเนี่ยนะคะยอดไม่มาขนาดนี้นะคะขนาดยอดมาขนาดนี้ยังออกดอกได้เลยค่ะในสภาวะที่กำลังมีฝนแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านผู้ชมมั่นใจได้เลยนะคะถ้าใช้ยูนิไลท์เนี่ยทุเรียนของท่านออกดอกฝ่าฝนแน่นอนค่ะ อย่างต้นนี้เนี่ยที่อยากจะให้ท่านผู้ชมได้ดูก็คือลงสารไปเรียบร้อยแล้วนะคะออกดอกมาแล้วเนี่ยใบอ่อนนะคะเพราะว่าเนื่องจากช่วงเดือนที่เรามาเนี่ยก็คือเดือนสิงหาคมนะคะพื้นที่นี้ยังมีฝนตกอยู่นะคะก็จะมีออกยอดมาปะปลายแต่อย่างที่พี่ชาตรีบอกเลย อย่างเงี้ยดี
ครับชอบครับคือต้นเขาจะไม่โทรมครับ คือคือถอนสารไปในตัวครับ
ค่ะข้อดีของการที่มันมียอดนะคะพร้อมกันกับที่ออกดอกอย่างเงี้ยค่ะท่านผู้ชมก็คือในช่วงที่ออกยอดมาเนี่ยดอกก็กำลังโตพอดอกโตขึ้นใบนี้ก็จะแก่พอใบแก่ปุ๊บมันก็จะเป็นครัวของทั้งต้นทุเรียน
ครับ
หาอาหารมาเลี้ยงต้นเลี้ยงลูกนะคะ
ครับ
โอกาสที่จะสลัดดอกหรือว่าร่วงในช่วงนั้นน่ะน้อยลงไปอีกค่ะ
ครับ
แต่ก็อย่าลืมเนาะเราให้ธรรมชาติเขาช่วยแล้ว
ครับ
เราก็ต้องให้อาหารเสริมเขาช่วยด้วยนะคะ
ใช่ครับ
เท่าที่เดินมาทั้งสวนนะคะท่านผู้ชม เห็นรอยยิ้มของเกษตรกร เห็นต้นทุเรียนนะคะ นั่นก็ประทับใจมากๆเลยค่ะ ทีนี้เราต้องฟังความประทับใจจากทางสมาชิกของเราอะค่ะ ว่าอยู่กับยูนิไลฟ์เนี่ยมาปีกว่าๆเนี่ยประทับใจตรงไหนในยูนิไลฟ์บ้างคะ
อ่า ยูนิไลฟ์นะครับ ก็คือเขาจะสมบูรณ์ สมบูรณ์แล้วเรื่องใบเขา เขาจะ อ่า อ่า ใหญ่ฮะ ใหญ่แล้วก็หนา แล้วก็เกลี้ยงครับ ปราศจาก อ่า พวกกลุ่มเชื้อราแมลงฮะ ที่ว่าเด่นๆที่ผมเห็น
อืม
แล้วผมพอใจมากครับไอ้ตรงนี้ครับ
เขาเรียกว่าประทับใจในตัวผลิตภัณฑ์ก่อนเพราะว่ามีครบเลยนะคะทั้งปุ๋ยบำรุงนะคะ
ใช่ มีครบครับ
ทั้งสารป้องกันกำจัดศัตรูพืชค่ะ
ใช่
แล้วมีคนมาดูแลแบบเนี้ยแบบยูนิไลฟ์เนี่ยชอบไหมคะ
ชอบครับ ชอบ
วันนี้นะคะทางยูนิไลฟ์นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ พี่ชาตรีมากๆเลยนะคะ
ครับ
ที่เปิดโอกาสให้กับทีมงานเนี่ยได้มาเที่ยวชมสวนกันค่ะ ทางวันนี้นะคะ บริษัทยูนิไลฟ์ก็มีผลิตภัณฑ์ยูโอนิกมามอบให้กับพี่ชาตรีด้วยค่ะนี่นะคะ
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ น่ารักมากเลย